นี่เห็นบนหัวแกไหม เขามีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ด้วย สีประมาณนี้เลยนะคะ เป็น palette คิ้วของ Flower Knows นะคะ เป็นแบรนด์จีน นี่นะคะที่ปัดคิ้วของ Maybelline มาสคาร่า Ran นะคะ วันนี้นะคะมีไปงานอีเวนต์ เราจะมาใช้พาเลตตาตัวใหม่ล่าสุดจาก ODBO ในการแต่งตากันจ้า palette ที่น่ารักที่สุดที่ยังเคยมีมา พาเลตตาหลักร้อย แต่ว่า production อลังการมาก เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ booklet แบบนี้ มี eyeshadow palette ที่แบบดีไซน์น่ารักมาก แค่นั้นยังไม่พอ นี่เห็นบนหัวแกไหม เขามีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ด้วย แล้วเพื่อนๆดู palette palette สวยมาก คอลเลกชันนี้นะคะจะมีชื่อว่า Sweet Munch Eyeshadow Palette นะ ด้านซ้ายสีน้ำตาลนะคะ จะชื่อว่า Palette Puppy Day ด้านขวานะคะ ก็แน่นอนน้องเหมียวน้องเหงานะคะ Kitten Day นะ เปิดออกมานะคะจะเจอกับ Eyeshadow Palette สีประมาณนี้เลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นงานโทนแบบชมพู peach peach นะคะ ด้านเนี้ยจะเป็นงานแบบชมพู cool tone mauve mauve นะ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ จะบอกว่าคอลเลกชันนี้ของ ODBO นะคะ แกมีความรู้สึกว่างาน packaging อะปังมาก แล้วงานที่ทาตาก็คือสุดปัง จะมีความนัว มีความเกาหลี มีความ shimmer มากกว่าเดิม ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ แกมจะนำสอง palette นี้น่ะมาแต่งให้ทุกคนได้ดูกันนะ แกมขอลงตัว Bobbi Brown อันนี้เป็น base ก่อนนะคะ จะทำให้ที่ทาตาเนี่ยมีความติดทนนานมากยิ่งขึ้น เราลงอะไรครีมครีมแบบนี้ไปแล้วนะคะ เราจะใช้ที่ทาตาเนี่ยในการเซตผลิตภัณฑ์เนื้อครีมอีกทีหนึ่งเพื่อที่ว่าที่ทาตาของเราจะได้ติดทนนาน แกมจะใช้สีนี้นะคะ ในการลงน้องทั่วเปลือกตาเลยนะคะ เป็นการ blend ขึ้นนะคะแกมนะคะจะผสมสีนี้กับสีนี้นะคะ ลงทั่วเปลือกตาเหมือนเดิมค่ะ เห็นได้ว่าเนื้อเขาอะจะมีความนัวแล้วก็มีความเบลอมากยิ่งขึ้นเนาะลากออกมาตรงแบบปลายได้เลย เพราะว่าวันนี้นะคะแกมต้องการความยิ่งใหญ่อลังการ เดี๋ยวเราจะต้องมีถ่ายรูปแล้วนะคะ palette สีชมพูนะคะ แกมจะใช้สีนี้ผสมกับสีนี้นะคะ สีเข้มเนี่ยลงหางตาจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้สีนี้เนาะ ว้าว อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นงานคล้ายๆ shimmer slash glitter ที่ฉ่ำมาก อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่างานแบบที่ทาตาหลักพันเหมือนงาน Patrick Ta อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าพูดถึงที่ทาตาหลักร้อยอะนี่ก็คือสุดฉ่ำปะ ใช้สีขาวสุดนะคะ ในการลงหัวตา แกมนะคะจะใช้ setting spray นะคะของ Charlotte Tilbury นะคะ ฉีดให้น้องแบบมีความเปียกนิดนึง palette สีชมพูนะคะ แกมขอผสมสีนี้กับผสมสีนี้นะคะ แล้วก็จะลงตรงนี้สร้างเงาแบบเบาๆ เพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปตาต้องมีความแน่นนิดนึง วันนี้อีเวนท์ที่เราจะไปเป็นอีเวนต์ของ Nars ผิววันนี้นะคะ Nars Light Reflecting นะคะ คอนซีลเลอร์ของ Nars เหมือนกันเนาะ เป็น palette คิ้วของ Flower Knows นะคะ เป็นแบรนด์จีน เป็น palette ที่ดีมาก แล้วก็สวยมาก เขียนคิ้วได้สวยมากๆเนาะ แตะที่เข้มที่สุด แล้วก็ลงหางตา สร้างเงาเบาๆ แกมนะคะใช้สอง palette แต่งออกมานะคะ ได้สีประมาณนี้นะคะ ก็คือ palette สอง palette นี้ของเขาอะจะมีความแบบนัวขึ้น มีความเกาหลีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าพวกงาน glitter งาน shimmer อะไรเงี้ย คือมีความวิ้งวับมากๆก่อนว่าเนื้อ glitter shimmer อาจจะไม่ได้แน่นเท่าแบรนด์ฝั่งอเมริกาบางแบรนด์เนี่ย พวกงานแพงๆอะไรเงี้ย Patrick Ta อะไรเงี้ย Huda Beauty อาจจะไม่ได้ถึงเท่านั้น แต่ว่าเขาก็มีความวิ้งในระดับหลักร้อย ซึ่งน่ารักมากๆ แล้วก็คนปกติทั่วไปน่าจะชอบใช้อะไรแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวแกมนะคะจะไปแต่งหน้าให้จบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะที่ปัดคิ้วของ Maybelline มาสคาร่า Ran นะคะ ปากวันนี้นะคะ MEILINDA Fitting Lip Shaper ศูนย์สอง วันนี้นะคะจะใช้ YSL ตัวนี้นะคะ อย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งกลัว เราจะลงแบบนี้นะคะ กลับมาเจอกับน้องแกมบนเตียงค่ะทุกคน ประเด็นคือไปอีเวนต์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลืมถ่ายปิดวิดีโอเพิ่งมานึกได้ตอนนี้ ก็เลยจะมาให้ทุกคนดูผิวเลยนะคะ อันนี้คือไปอีเวนต์มาเจออากาศร้อนๆ ผ่านกันกินน้ำโน่นนั่นนี่นะคะหนึ่งคือตาสวยมาก แกมว่า palette คอลเลกชันเนี้ยของ ODBO อะมีความนัวกว่าเดิม มีความวิงมากกว่าเดิม แล้วก็ packaging อะน่ารักมากในราคาหลักร้อยสองก็คือที่เขียนคิ้วของ Flower Knows ตัวนั้นอะสวยมาก รองพื้น Nars Light Reflecting ที่ปัดแก้มเป็นที่ปัดแก้ม Set Exclusive นะคะ ราคาประมาณพันกว่าบาทของ Nars ขายที่ Sephora สวยมาก คือเขาเปลี่ยน packaging ใหม่แล้วเขาก็เปลี่ยน formula เปลี่ยนเนื้อใหม่อะไรเงี้ย เนื้อเนี้ยจะมีความแนบสนิทไปกับผิว แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมาก สี Orgasm Age ผสมกับ Orgasm ตัวดังของเขานะคะ สวยสุดๆ ส่วนปากเรา YSL บอกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยว่าลิปเขาอะมีความเกาะปาก เพราะว่าแกมทั้งใส่แมสแล้วก็กินน้ำนะ แต่ว่าไม่ได้กินข้าวนะคะ ผิวประมาณนี้เลยจ้า สวยมาก พิกัดของต่างๆนะคะ อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ปกตินะคะ แกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องเราแกมด้วย ส่วนวันนี้ขอลาไปกับลุคนี้ ไปแล้ว bye.